สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ สามพรานนครปฐมนะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาที่มีแววคาเฟ่นะคะแอนด์บิสโตรนะคะ เป็นคาเฟ่ลับๆนะคะ บรรยากาศในสวนย่านสามพรานนะคะ สำหรับใครที่ชอบคาเฟ่บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สไตล์สวนนะคะ ร่มรื่นแล้วก็มีน้ำตกจำลองนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ มีแววคาเฟ่นะคะ บอกก่อนเลยว่าสายคาเฟ่ธรรมชาติต้องถูกใจที่นี่แน่นอนค่ะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดไร่ขิงนะคะ ทางเข้าอาจจะดูลึกนิดนึงนะคะ แต่การเดินทางไม่ยากค่ะ ถนนดีตลอดทั้งสายเลยค่ะ ตัวร้านก็มีที่นั่งหลากหลายมุมนะคะ ให้เราเลือกทั้งโซน indoor นะคะ ด้านในติดแอร์นะคะ หรือจะเราหรือเราจะเลือกนั่ง วิวริมน้ำก็ สามารถมองเห็นน้ำตกได้ค่ะ ร้านนี้ก็ยังอยู่ใกล้วัดสว่างอารมณ์ด้วยนะคะ มีมุมถ่ายรูปให้เราหลายจุดเลยค่ะ เดือนสิงหานะคะ เขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ ข้าวกะเพราหมูไก่ หรือว่าจะเป็นข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดหมูไก่ เพียงราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ จากราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ โปรโมชั่นในเดือนสิงหานะคะ เขาก็มีเรือให้เราลงไปพายเล่นด้วยนะคะ เป็นเรือเป็ดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ เป็นซุ้มที่ยี่สิบนะคะ ติดริมน้ำเลย เราก็จะมา สั่งอาหารกันเลยดีกว่า ร้านเขาเปิด เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ห้องน้ำสะอาดนะคะ พนักงานบริการดี แล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ แล้วก็ รอพี่พนักงานเขามาเสิร์ฟนะคะ มาแล้วจ้าเมนูแรกนะคะ เป็น กะเพราหมูสับนะคะ ที่บอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ของเดือนสิงหา ก็คือเดือนแห่งวันแม่ของเรานะคะ ก็ ราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ ระหว่างที่เรารอเมนูต่อไปนะคะ เราก็มา ถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนนะคะ ตอนนี้อาหารของเราก็ได้ครบแล้วนะคะ ก็มี ชานมสายรุ้งนะคะ แล้วก็ อะไรนะ อัญชันโซดานะคะ แล้วก็เป็น แกงส้มแปะซะ ปลาช่อนนะคะ มาค่ะทุกคนมา รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะ ที่มีแววคาเฟ่นะคะ คน คือมันอร่อยมากแล้วนี่คือมันไม่ใช่ไข่ปลานะคะทุกคนมันเป็น ดอกกระหล่ำหรือเปล่า
ดอกลำ
แต่รสชาติแบบอร่อยมากเลยทุกคน โอ้โหถ้ามาแนะนำให้สั่งเลยนะ แกงส้มแป๊ะแป๊ะซะ ปลาช่อนนะคะสุดยอด
ได้ไหมทรงผมเนี่ย
เมนูสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นไอติมไอศครีมนะคะ ก็สำหรับร้านนี้ก็คะแนนเต็มสิบให้เก้านะคะ ห้องน้ำสะอาดนะคะพนักงานบริการดีนะคะ หักไปหนึ่งคะแนนเพราะว่าร้อนค่ะ อากาศร้อนแบบนี้เราก็มา หาอะไรเย็นๆนะคะ มาค่ะทุกคน ก็ไม่รู้อะไรนะคะ คือหนูก็เทราดไปหมดเลย อันนี้แข็งอ่ะไม่ออกเลยอ่ะ น่าจะเป็นช็อกโกแลต อืม